สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ไร้สังกัดได้งานใหญ่ <laughs> โอ้ หน้าดินสวยมากครับ อันนี้รถไถหมดสิทธิ์ในการดันครับ เพราะว่าดินค่อนข้างจะเปียก นี่ครับ เรามาอยู่ท่ามกลางที่ถมใหญ่ๆ สถานที่นี้ก็ประมาณนั่นแหละ 200 ถึง 300 เที่ยวครับ ถ้าเอาสูงกว่านี้ก็เยอะเหมือนกัน ไร้สังกัดครับ ว้า ไรหน้า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ <laughs> ไหน สร. ไปไหนอ่ะ
สร. เขาไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว โอ้ย เอาทำไมได้คันนี้มาเทด้วยอ่ะ
ก็พอดีเขาว่าง
อ๋อ เขาว่าง
เขามาช่วย
เมื่อหน้าทำไม
นี่ตรงนี้เอง สาย 8
8
ครับ ไป
ครับบอ
แซม
จะมานี่เลย มาเลย
จบแล้ว
ไป
เฮ้ย ไอฮิงมาไหม ไอฮิงมาบ่ ไอฮิงมาครับ
ไอฮิงมาขับให้ สร.
อ๋อ ขับให้ สร. บ่
รู้จะมาเดินทางอยู่เนาะ
อันนี้จะเป็นทีมงาน สร. ครับ สร. หม้อใหญ่ แต่เจ้าของก็ไม่อยู่หรอก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครขับรถให้ สร. ครับ ทีมงานไร้สังกัดมาวิ่งร่วมงานด้วยครับ หนึ่งคัน อ้าว ทำไมดับอ่ะ มันไม่มีแรงครับคันนี้ เรียบร้อย เอาโชคลำไพ <laughs> คันนี้มาจากไหนวะเนี่ย รอบเร็วครับ ค่อนข้างจะแรงน้อย เหยียบเลย เหยียบเลย ตะแกวว่าเหยียบเลยครับ
อัดเลย อัดเลย อัดไปเลยนะ
อัดเลย อัดเลย เอาทำไมเขาฉีกสติกเกอร์ออก เขาขายบ่ อ๋อ คนขับใหม่
ที่มันอ้วน
ไอ้รถร่วมแถวนี้ด้วยนี่ อยู่สาย 8 ป่ะ สาย 9 เอาสาย 12
รถทีมงานสบาย
อ๋อ รถวิ่งกี่คันครับ อ๋อ สี่ห้าคันครับ
สี่คัน
ปกติวิ่งสี่คัน อันนี้โชคลำไพครับมาวิ่งร่วมด้วย1คัน รถน่าจะไปทำชั่วโมง นี่ครับสรหม้อใหญ่ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนออกหรือยังไม่รู้หม้อใหญ่ๆ แต่ใครขับไม่รู้ครับ สีชมพูหวานแหวว คันนี้แรงครับเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ ไม่ต้องพูดถึงเลยความแรงของเขา โอ้หม้อใหญ่ยังอยู่ครับ หม้อใหญ่ยังอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ ไม่ถอยครับ ถอยแล้ว โอ้มีคนนั่งรถด้วย ไปถอยไป เรามาดูหม้อใหญ่ถอยดีกว่า หม้อใหญ่ๆครับ <laughs> สรหม้อใหญ่แต่เจ้าของเขาไม่อยู่หรอก ได้คนขับมาใหม่เขาว่าอย่างนั้น ไปรับมาจากสุรินทร์ ถิ่นเมืองช้าง เขาไปกกดานอยู่นั้นนานเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไม่เคยขึ้นรถสรเลยนะ ครั้งแรกครับที่เราจะขึ้น โอ้ยเดี๋ยวตอแกเข้าไปก่อน โอ้ยเดี๋ยวรอบหลังเราค่อยขึ้นไป ไปมาแล้ว
ไปเลยครับแต่
กันชนก็ถอดออกหมดแล้วครับรถ ซื้อเครื่องมาใส่ใหม่ แต่เจ้าของก็ไม่เคยขับแล้วครับ เจ้าของเดินถ่ายใน YouTube อย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราหลังกันเราค่อยขึ้นไปอันนี้เท่าแก่เขาขึ้นไปก่อน รถไถก็ใช้ L5018 ครับ อันนี้เลยรถร่วมเขารถของเขาเลย ทีมงานสรมใหญ่สร <laughs> ร็อกกี้ครับ ไม่ต้องมีกันฝุ่น ด้านหลัง แรงค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ไปได้ ไม่จำเป็นต้องสวยครับก็รวยได้ ไม่จำเป็นต้องแต่งขอให้รถแรง ใช้ได้เลยครับ ดินค่อนข้างจะน่วม นี่ครับต้องมีในหน้าคอยแจกตั๋วครับหยอดโอ้ได้เยอะเลยได้นี่ วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 10-20 เที่ยวต่อวันครับ ประมาณ 200 เที่ยว ตรงนี้ครับ แหม่คนขับคนนี้ฝีมือนะ ระดับฝีมือครับ เด็กกล้าครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกครับ อากาศครึ้มๆยังไงไม่รู้ อ้าว มีเสียงบอกด้วย เราอยู่ติดๆกับโซนสุรินทร์เลยครับ วันนี้มาถ่ายทำไกลมาก อู้ ดินค่อนข้างจะ <laughs> น่วมครับ อ่ะ คันสุดท้ายครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ